ขอพวกเราสงบใจตั้งจิตอธิษฐาน บุญกุศลใดๆ อันเกิดขึ้นจากการภาวนานี้ ขอยกขึ้นบูชาแด่พระรัตนตรัยเป็นเบื้องต้น และขออุทิศบุญกุศลนี้บูชาพระคุณบุพการี ผู้ให้กำเนิด ผู้มีพระคุณทุกภพทุกชาติ ทั้งบุตรและธิดา สามีภรรยา และมิตรสหาย จวบจนบริวารที่เคยร่วมชาติกันมาตลอดทั้งวัฏฏะสงสาร ขอบุญกุศลนี้สำเร็จแด่ผู้มีพระคุณ ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ผู้อนุเคราะห์และอุปการะทั้งปวง จงสำเร็จแด่ผู้ที่จองกรรมจองเวร เจ้ากรรมนายเวร ในทุกๆภพชาติ ทั้งน้อยและใหญ่ หากมีกรรมใดที่เนื่องต่อกัน อันเป็นเวรเป็นกรรม ที่กระทำกันไว้ หรือเป็นสัญญาอาฆาต ผูกพันใดๆก็ตาม ขอท่านทั้งหลาย โปรดอโหสิซึ่งกันและกัน ละความอาฆาต ปล่อยวางความพยาบาท ตัดภพชาติ หมดเวรสิ้นกรรม ต่อกันและกัน คำสาบทสาบาน และคำสัญญาใดๆ ที่ผูกพันกันไว้ ทั้งที่ข้าพเจ้าได้กระทำไว้ต่อผู้ใดก็ดี หรือผู้ใดกระทำไว้ต่อข้าพเจ้าก็ดี อันเป็นเหตุให้ชีวิตของข้าพเจ้าพบอุปสรรค ข้าพเจ้าขอถอนด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศลนี้ และขออโหสิให้กับทุกรูปนาม ที่ข้าพเจ้าเคยตั้งความอาฆาตพยาบาทไว้ทั้งสิ้น ขอบุญกุศลนี้จงสำเร็จแก่ดวงจิต แห่งผู้เวียนว่ายในสังสารวัฏทั้ง สามสิบเอ็ด ภพภูมิ แม้ในอบายภูมิ รวมถึงสัมภเวสี เปรต อสุรกาย ตลอดจนเชื้อโรคร้ายทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ให้บุญกุศลนี้ จงเป็นที่พึ่ง เป็นกำลังหนุนนำ ให้ข้าพเจ้าอย่าได้พบกับคำว่าไม่มี ในสิ่งที่ควรจะมี และถูกต้องด้วยธรรม นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป หากข้าพเจ้ายังมิได้สิ้นสุดแห่งวัฏฏะ ขอข้าพเจ้าจงเป็นผู้สมบูรณ์พร้อมในอาการสามสิบสอง มีสติปัญญาเข้าถึงธรรมได้โดยง่าย และขอจงได้เกิดมาผ่านพบพระพุทธศาสนา มีศรัทธาตั้งมั่น มีไตรสรณคมเป็นที่ยึดเหนี่ยวดวงจิตในทุกภพชาติ และเกิดในที่อันเป็นมงคล บนผืนแผ่นดินแห่งความร่มเย็น อุดมสมบูรณ์ ถือเป็นหนึ่งในมงคลสามสิบแปด ได้เข้าถึงธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ตราบเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ